เป็นอะไรคะ
ไม่ได้ตกใจทรงผมพี่พัชนีนะครับ <laughs> แต่ผมกำลังจะ
<laughs>
บอกว่าสิ่งที่น่าตกใจ นะฮะ
อืม
เศรษฐกิจ
อ่าใช่
นะครับ
ตอนนี้ก็ดอกเบี้ยก็ขึ้น
ยิ่ง ไอ้โควิดเข้ามานี่ป๊าด มันน่านักมันน่านักนะฮะ
โอ้ตั้งแต่โควิดเข้ามาเศรษฐกิจไทยฟุบไปเยอะเลย
ครับ แต่ท่านผู้ชมครับ
อืม
โอ้โหมีหนึ่งในลูกค้าของพี่พัชนีนะครับที่มาดูนะครับพอมาดูแล้ว โอ้โหพี่พัชนีนะครับ โพ่งคำหนึ่งขึ้นมาเขาก็ตะลึงเลย พี่พัชนีบอกคุณนี่นะ โควิดเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรให้คุณแบบว่าสะดุ้งสะเทือนได้เลย
อืม
คุณน่ะเป็นคนที่ คนอื่นเขาแย่ไปหมดแต่คุณน่ะโควิดมา เงินคุณยิ่งแบบเข้า
อืม
นะฮะ
ใช่
และเดี๋ยวมีทีเด็ดอะไรอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่เพนีจะเผยว่าเขาจะซวยตอนไหน
อืมค่ะ
แต่ <laughs> ตอนโควิดมานี่เขาดี
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นมือของคุณลูกค้านะฮะที่ได้
ค่ะ
เราได้ขออนุญาตมาแล้วนะครับแล้วก็จะได้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมดูนะฮะ
เป็นวิทยาทาน ลายมือในระบบเมตริกเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่จับมือขึ้นมาดูต้องมีจุดอายุ นะจุดอายุซึ่งจุดอายุปัจจุบันเขาลงตรงนี้ นะฮะมือขวาไอ้มือซ้ายคุณเก่งเห็นไหม
อ๋อ ครับ
จะมีเครื่องหมาย victory ขึ้นเต็มไปหมดเลย
อ๋อ ท่านผู้ชมจะเห็นนะเป็นตัว V แล้วก็
เป็นตัว V เยอะมาก
V เอียงกับ V ตั้งๆตรงๆอันไหนดีกว่ากันครับ
V เอียง V เอียงก็หมายถึงว่าเราเอียงแก้ว
อ๋อ
นะคะ V ตั้งก็หมายถึงเราตั้ง
และไหนดีกว่า
ตั้งมันต้องดีกว่า
อ๋อตั้งดีกว่านะฮะ
แต่ก็ต้องดูว่าคุณทำอาชีพอะไร
อ๋อ
แล้วนี่มันไม่ได้มี V เดียวเปรียบเหมือนมีเป็น
โอ้ย
50-60 แก้ว
เอ้า
ใช่ไหมฮะ
ก็กินอิ่มเลย
จุดอายุมันขึ้นตรงนี้คำแรกที่พี่ทักเขาพี่บอกว่า
<laughs> เออ เออ
ต่อไปนี้คุณ ไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลอีกแล้ว
อ๋อ
ดวงของคุณไม่มีขาลงมันอยู่แต่ขาขึ้น
อืม อืม
แล้วเขาถามขึ้นมาเมื่อไหร่ พี่ก็ย้อนไปด้วยสายตาประมาณ4มิล
อ๋อ
นะเราจะต้องมี4มิลเพราะเราจะต้องมีระบบเมตริกเข้ามาจับ
ครับครับ
สเกล1ปีเขาเดินไป 1.190 มิลลิเมตร
ครับ
4ปีก็เอา 1.190 ไปหารก็ประมาณ3ปีที่ผ่านมา
ครับ อืม
พี่บอกประมาณ3ปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นโควิดเข้า
ครับ เออ
นะคะคนอื่นเขาแย่แต่คุณเกิด
อ๋อ
victory
เออ
ขึ้นมาเลย
เออ
คนอื่นเขาแย่คุณรวย
เออ
เขาบอกตายแล้ว
อิจฉาเห็นแล้วอิจฉาเลย
อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ
อุทานเลยนะเออเออเออ
พี่ก็บอกว่าอ่ะรู้ก็แล้วกัน
แล้วเขาบอกเลยเขาขายอะไรฮะเขาบอกไหมหรือว่าเป็นความรัก
ไม่ได้ขายอะไรนะคะเป็นขายเครื่องสำอาง
โอ้ก็เหมือนคนทั่วๆไปนะ
ค่ะแต่เครื่องสำอางเขาพี่ก็บอกว่าเครื่องสำอางของเขาเนี่ย
อืม
ที่กำลังจะออกตรงนี้
อืม
นะคะเสาร์เกิด victory อาทิตย์เกิด victory ฐานะเกิด victory เครื่องสำอางของคุณต้องไม่ธรรมดาเพราะว่ามันดังในปีพ.ศ.
ครับ อืม
66 ถ้าเครื่องสำอางคุณขายไม่ดีหรือไม่ได้เงิน
อืม
มาเอาเงินคืนจากพี่เพราะเวลาทำนายพี่จะต้องให้ลูกค้าทุกคนอัดเสียงบันทึกปีหน้าถ้าชีวิตคุณไม่ดีกว่านี้คืนเงิน
อัดเสียงไว้เรียบร้อย อืม
นะคะ
นะฮะเก็บอัดเสียงไว้เลยและเก็บไว้ด้วย
เก็บไปด้วย
อ่า
นะคะ เขาบอกว่าอาจารย์ หนูจะดีไปกี่ปี
ครับ อ่าเอายังโล่ง
พี่บอกว่าชุดแรกเอาไปก่อน5ปี
ๆอืมโห
ชุดที่ 2อดีตมันจะย้อนกลับเมื่อครบ5ปีตัวบนจะไม่ทำงานแล้วหมดอายุแต่ตัวล่าง
อ๋อ
double check จะขึ้นมาทำงานต่ออีกเป็น10ปีซึ่งมันไปตรงกับคุณอายุ 29เขาบอกอายุ29หนูดีไป10ปีต่อไปมันจะถึงย้อนกลับไปอายุ29อีกประมาณ5ปีข้างหน้าตัวนี้หมดตัวกินมากินตัวนี้ต่อ
โอ้โห อืม
จะเอากี่ร้อยล้านให้ว่ามา
อืม อ๋อโหแล้วนี่รวยอีกยาวเลยนะ
ค่ะ เขาถามว่าหนูจะรวยเท่าไหร่ กับคุณไม่รู้แต่พี่อ่ะเป็นพันแน่นอนถ้าเป็นพี่เพราะมันดวงมันขึ้นหลายปีมาก15ปีติดกัน
อืม อืม คือมันต้องขึ้นกับว่า
คือมันต้องวางแผนไง
พอจังหวะดีนะฮะจังหวะดี
ลุย
คุณลุยลุยแล้วสินค้าของคุณแล้วก็การ
ต้องดีด้วย
แล้วก็ต้องแบบว่าจะเขาเรียกจะต่อยอดตุ๊บๆๆไปได้ขนาดไหน
ค่ะ แล้วต้องถ้าเป็นงานวิจัยด้วยแล้วนักวิจัยออกมาการันตีด้วย
อ๋อ คนนี้เรียกว่า ขณะที่โควิดทุกคนแย่นะฮะที่จริงแล้วมันก็จะต้องมีคนที่ดี
คนที่จะประสบความสำเร็จหนึ่งต้องรู้จังหวะ
ครับ
สองต้องรู้แนวทาง
อืม
เท่านั้นเองไม่ยาก
อืม รู้จังหวะรู้แนวทางที่จะเดินทาง
มาหาพี่พี่ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ครับ
พี่คือผู้แปลภาษาลายมือหรือแปล
ครับ
อ่านแผนที่ชีวิตทุกคนกำแผนที่ชีวิตออกมาแล้ว
ครับ
นะคะฉะนั้นทุกคนกำแผนที่มาแต่ต้องหาคนที่แปล
อืม
นะพี่เป็นคนแปลให้คุณรู้ตัวล่วงหน้า
อืม
หรืออ่านแผนที่ที่คุณจะไปหาขุมทรัพย์ได้เอ้ยคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้พักเหนื่อยก่อนนะ
ครับ เออเออ
ตอนนี้งูมันจะออกมาพักอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไป
ครับ
ประเดี๋ยวนั่นแล้วค่อยไปต่อค่อยไป
อืม
เขาบอกว่าแล้วลายมือเปลี่ยนไหม
อืม
พี่ก็บอกว่าถ้าลายมือเปลี่ยนพี่จะไม่รู้หรอกว่า
ครับ อืม
ชีวิตคุณตั้งตัวได้เมื่ออายุ 29 เขาบอกถูกต้อง
ครับอืมอืมอืม อืม
ทำไมพี่อ่านได้อ่ะ
ครับครับ
พี่คือผู้แปลภาษาลายมือหรืออ่านแผนที่ให้คุณเข้าใจว่า
อืม อืม
คุณควรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อจะไปถึงสมบัติบางคนลายมือสวยแต่
อืม
ไม่มีผู้อ่านลายแทงให้ก็หาสมบัติไม่เจอ
ไอ้ลายแทงหรือไอ้แผนที่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไอ้แผนที่หรือว่าไอ้ระบบเมตริกต่างๆนานานี้นะครับ
ต้องมีระยะเวลาเข้าไปจับด้วย
ถามนิดได้ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าแหมเกิดมาซื้อ บางคนเขาอยากจะรู้เลยคือไม่อยากจะมาแค่ดู
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเรียน
อ๋อโอ้ย
คนอยากจะเรียนเนี่ย
โอเค
ฮะ
5 พฤศจิกา
อ๋อโอ้
นะเสาร์คือเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากครั้งนี้แต่นี้ยาว
เพราะฉะนั้นคอร์สที่จะเปิดไอ้ตรงนี้ตอนที่เราเริ่มโปรโมทนี่นะฮะ
นานค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะสั้นมากนะฮะระยะสั้นมากก็อาจจะมีเวลาที่จะตัดสินใจของท่านนี้นะฮะแล้วก็
ประมาณไม่ถึงเดือน
ท่านก็ต้องพยายามเคลียร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
คือเราเรียนเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
สี่เสาร์อาทิตย์นะครับพร้อมกัน8 วัน
8 วันค่ะ8 วัน
8วันนี่นะฮะหนึ่งครบ1เดือนนะฮะ
ค่ะ8 วันก็คือเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ครับ
8 ครั้ง
ครับ
ก็4 อาทิตย์
ก็ซึ่งจะมีทั้งคอร์ส1คอร์ส2คอร์ส3ความรู้ที่ท่านเนี่ย ที่พี่นี้อธิบายไปตะกี้ที่บอกทายสามารถทายอ่านแผนที่เห็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
และการใช้ระบบแมทริกดูจังหวะนี่นะฮะ
อืม
จะถ่ายเทไปสู่ท่าน อย่างเต็มที่พร้อมกับตอนที่ท่านมานั่งก็ไม่ต้องนั่งจดอย่างเดียวด้วยนะฮะเพราะว่าพี่นี้อนุญาตให้ท่านอัดเสียง
อืม อัดเสียงเลยค่ะค่ะ
นะฮะ อัดเสียงเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า เอ้าเต็มที่นะอายุก็พี่พัชนีก็เพิ่ง17เอง
ค่ะ อืม 73
73แล้วนะฮะก็เรียกว่า
นะคะ อายุ73
ครับ
นะคะ
ก็เรียกว่านั่นแหละฮะ
คือสังขารนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนมันเครื่องจักรมันก็เก่าแล้ว
ครับ
นะธรรมดาไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้า
ครับ
นะคะแต่ศาสตร์นี้อยากให้อยู่คู่กับโลก
ครับ
นะคะแล้วก็ ต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะคะคนที่ทำเงินเดือนเนี่ย
อืม ครับ
นะถ้าไม่ใช่ราชการพอเกษียณแล้ว
ครับ
คุณจะไปทำการค้าไปทำอาหารขายนี่คงไม่รอด เราไม่มีแรงแล้วนะคะแต่ถ้าคุณมาเรียนตรงนี้ไปแล้วก็สามารถใช้เป็นวิชาชีพนะคุณจะโกอินเตอร์เมื่อไหร่ก็ได้คุณก็ได้ค่าเครื่องบินได้เงินติดกระเป๋า
อืม อืม อืม
pocket money สบายอยู่แล้ว
คือจะทำเป็นอาชีพแบบเต็มๆ
ได้ค่ะ
ก็ได้
เดี๋ยวไปประเทศนู้นไปแค่ไปอเมริกาก็โอ้โหไม่รู้กี่รัฐแล้ว
ครับ ครับหรือจะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นเพื่อเป็นการ
นะ
connection
connection ก็ได้
เสริมต่ออะไรอย่างเงี้ยผูกมิตรสัมพันธ์ไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ได้ได้ ใช่ค่ะ คือรู้ตัวล่วงหน้าเพื่อการวางแผนที่ถูกต้อง
ครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับรีบมาสมัครด่วนนะฮะ ก็รับจำนวนจำกัดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวก็วันที่ 5ครับก็จะทิ้งช่วงแล้ว
ค่ะ แล้วหลังจากนี้ตอนนี้ก็นานละ นะ ไม่มีเวลาละงานจะยุ่ง
ครับครับมาฮะก็เลยชวนส่วนท่านที่แบบอยากจะมาพิสูจน์ให้มันชั
ค่ะ อืมอืมอืม
ดๆว่าพี่นี่เก่งจริงหรือเปล่านะฮะ
อืมอืม
เชิญมาได้เลย ในช่วงนี้ถ้าช่วงหลังจากวันที่ตอนนี้ที่อัดคลิปนี่คือวันที่30กันยานี้นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนตุลานี่นะฮะที่ยังไม่ได้เปิดสอนเนี่ยนะฮะพี่นี่จะให้เขามาดูได้วันไหนบ้างครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์4วันเลย
ค่ะ
คนที่จะมาดูกับพี่นี่ก็ยังไงก็ต้องโทรนัดมาก่อนด้วยนะฮะ
โทรนัดล่วงหน้าค่ะเราไม่รับลูกค้า walk in ค่ะ
โทรนัดมาล่วงหน้าเลยนะฮะที่เบอร์
ค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอ
ขึ้นที่หน้าจอนี่นะฮะ
ค่ะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เรียกว่า
ค่ะ
น่าจะเขาเรียกอะไรนะ คือไม่ว่าเศรษฐกิจตรงไหนถ้าท่านรู้จักวางแผน
โอเค
นะครับแล้วก็ต้องมีคนที่แบบว่ารู้ว่าแผน
ค่ะ ควรจะออกแนวไหนเท่านั้น
แนวไหนทางไหนด้วย
วางแผนสักนิดนะ
ครับ ครับ
คะเราจะออกว่าโอ๊ยตอนนี้เป็นไงออกแนวนี้มาหนีมาแนวนี้แนวนี้นะคะ
ใช่ใช่ อ่ะ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะจะมีอะไรดีๆเยอะแยะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ